สวัสดีครับทุกคน ปลูกครั้งเดียวกินยาวเลย นี่คือหน่อไม้ฝรั่งสวนผักหลังบ้านนะทุกคน ปลูกครั้งเดียวกินยาวนะครับ เป็นพืชที่อึดนะครับ อึดมาก ปลูกครั้งเดียวเราสามารถกินยาวๆไปเลย แล้วก็สามารถที่ขยายพันธุ์ได้ตนเองได้นะครับ ขยายพันธุ์ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับนะครับสองแบบด้วยกันจากนี่ฮะ จากเหง้าของมันนะครับเหง้า แล้วก็จากเมล็ดนะฮะเมล็ดที่มันเป็นพันธุ์นี้นะทุกคน พอเมล็ดมันเป็นสีแดงนะครับ เราก็ไปเพาะใหม่ เราก็จะได้ขยายพันธุ์จากต้นหน่อไม้ต้นเดียว สามารถขยายได้เป็นไร่ๆเลยจากต้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมต้นหนึ่งมันมีเม็ดมหาศาลมากเลยเนี่ยถ้าใครอยากปลูกนะ ผมว่าดีมากเลยปลูกไว้กินเองนะครับ ในครัวเรือนหรือเป็นการพาณิชย์ก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นพืชที่ทนอึดทนแล้งนะ เนี่ยผมก็เพาะเพาะเพาะไว้นะครับ เพาะไว้เยอะๆแล้วก็นำเหง้ามาปลูก พอเราเพาะใส่ถุงไว้เรามันไม่ออกหน่อเราก็ตีตัดยอดตัดอะไรเอาเหง้ามาปลูกอีกทีหนึ่งนะครับเราก็ผมมาแชร์เพื่ออะไรแชร์บอกว่าปลูกหน่อไม้เนี่ยเป็นพืชที่ดีทนแล้ง แล้วก็สามารถอยู่ได้นานดูแลง่ายนะครับโรคไม่ค่อยมีไม่มีโรคเบียดเบียนถ้าสำหรับการปลูกกินเอง ก็ใครอยากจะปลูกนะครับ ก็ใต้คลิปนี้นะครับ หรือในในตะกร้าก็จะมีเหง้าของหน่อไม้ฝรั่งเพราะถ้าเหง้าเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาไม่นาน ไม่เกินสามเดือนก็แตกหน่อ แต่ถ้าเราเพาะด้วยเมล็ด เป็นเมล็ดเนี่ยก็ใช้เวลาระยะเวลานานกว่าเหง้าเพราะเหง้าเนี่ยเหมือนว่าเขาเพาะมาให้เราแล้ว เราก็แค่ไปปลูกมาดูแลปุ๊บเดียวก็ออกหน่อ แต่ถ้าเมล็ดเราก็ดูแลอีกหน่อย มันก็อยู่ที่เราจะนั่น แต่ว่ารวมๆแล้วก็คืออะไรก็ดีหมด ถ้าเราปลูกแล้วเราได้กิน ลงมือทำคือคำตอบครับ ผมสวัสดีครับทุกคน